อินดี้วันนี้อินดี้ เรามากินหมอนให้เมาไปเลยไหมวันนี้เอาไหม ฮะ ให้มันเมาไปเลยวันนี้เอาฮะกินหมอนนะเอานะเอาเมา เอาที่นอนก็กินได้เอา วันนี้กินให้เมาไปเลย เอามากินที่นอนเอา กินที่นอนให้เมาไปเลย เอา กิน วันนี้ไม่เมาไม่เลิก ฮะเอาไหม กินหมอนนะหนึ่งสอง เอากินไปเลย วันนี้ไม่เมาไม่เลิก อินดี้ ไม่เมาไม่เลิก
ทำหน้าเมาอย่าถ่ายมานะ
วันนี้เอาไง ไม่เมาไม่เลิกกินต่อหนึ่งสองเอา เมายัง เมายังอินดี้ เมายังคะ เมายัง โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย